มวล 4 กิโลกรัมและ 6 กิโลกรัมเคลื่อนที่ตามกันบนพื้นราบ ซึ่งปราศจากแรงเสียดทานด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาทีและ 2 เมตรต่อวินาทีตามลำดับดังรูป เมื่อชนกันจะทำให้สปริงหดสั้นที่สุดเท่าไร เมื่อค่านิตของสปริงเป็น 8,640 นิวตันต่อเมตร โอเค ก็เริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือรูปนะครับ ก็คือมีมวล 4 กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 5 เมตร per sec เข้าชนกับมวล 6 กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 2 เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็ ข้อนี้นะครับ ก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับโมเมนตัมโดยตรงอะครับ เพราะว่าโมเมนตัมเนี่ยมันต้องชนกันตรงๆใช่ป่ะ แต่ว่าข้อเนี่ยมีสปริงมาคั่น ดังนั้นเนี่ย ข้อเนี่ยจะคิดแบบงานพลังงาน เป็นหลัก จะเห็นได้ว่ามวลก้อน 4 กิโลกรัมเนี่ยครับ มันเคลื่อนที่เร็วกว่ามวลก้อน 6 กิโลกรัมใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย ระยะเนี่ยจึงน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็มวล 4 กิโลกรัมเนี่ยก็มาชนมวล 6 กิโลกรัมในที่สุด ซึ่งแน่นอนครับว่ามันต้องชนกับสปริงก่อน สปริงเนี่ยครับ มันก็ต้องเป็นไง มันก็ต้อง หดลงไปเรื่อยๆ หดลงไปเรื่อยๆ ใช่ป่ะ จนหยุด จนมันหดถึงที่สุดแล้วเนี่ย ก็คือหดสั้นที่สุดแล้วเนี่ย มวล ก้อน 4 กิโลกรัมเนี่ย กับก้อน 6 กิโลกรัมเนี่ย ก็เคลื่อนที่ติดกันไปถูกป่ะครับ ดังนั้นเนี่ยครับเราก็ ต้องหาก่อนนะครับว่า ความเร็วที่มันเคลื่อนที่ติดกันไปเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ โอเคนะก็จาก ซิกมาโมเมนตัมก่อน เท่ากับซิกมาโมเมนตัมหลังก่อน ซิกมาโมเมนตัมก่อนเนี่ยครับก็มีมวล 4 กิโลกรัมก็คือ m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับซิกมาโมเมนตัมหลังใช่ไหมก็คือ m1 u1 บวก m1 v1 บวก m2 v2 m1 คือมวล 4 กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u1 คือ 5 m2 คือ 6 กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u2 คือ 2 m1 v1 กับ v2 เนี่ยถ้าหลังจากที่มันชนสปริงแล้วเนี่ย มันก็เคลื่อนที่ติดกันไปเนี่ยแสดงว่า v1 กับ v2 ต้องเท่ากันใช่ไหมเท่ากับ v ก็เป็น m1 บวก m2 เลยใช่ป่ะครับ ก็ดึง v ออกมาน้อง ก็เป็น4บวก6เท่ากับ v 4บวก5เอ้ย4คูณ5ได้20 6คูณ2ได้12กับเท่ากับ4บวก6ได้10 v 20บวก12ได้32เท่ากับ10 v ดังนั้นจึงได้ออกมาว่า v เท่ากับ32หาร10ก็เท่ากับ 3.2 นั่นเอง ได้ v ออกมาแล้วครับ ก็เป็น 3.2 แล้วทีนี้เรามาวิเคราะห์กันครับว่ามันสัมพันธ์อะไรกับค่านิตของสปริงและระยะหดสั้นที่สุดล่ะ ก็คือตอนแรกเนี่ยครับมวล4กิโลกรัมเนี่ยมันก็เคลื่อนที่มาด้วยความเร็ว5เมตรต่อวินาทีใช่ป่ะน้องพอมันเคลื่อนที่มา5เมตรต่อวินาทีมันก็ชนสปริง แล้วก็สปริงก็หดใช่ป่ะครับแล้วก็ภายหลังเนี่ยมันเคลื่อนที่ติดกันไปด้วยความเร็ว 3.2 เมตรต่อวินาทีแสดงว่า ภายหลังที่สปริงหดแล้วเนี่ย สปริงหดเต็มที่เนี่ยมวลทั้งสองก็จะเคลื่อนที่ติดกันไปใช่ป่ะครับ ซึ่งมวลทั้งสองเนี่ยเคลื่อนที่ติดกันไปด้วยความเร็ว 3.2 เมตรต่อวินาที ดังนั้นเนี่ยเราอ้างเลยครับว่า พลังงาน ก่อนเท่ากับพลังงานหลัง พลังงานก่อนเนี่ยก็คือก่อนชนใช่ไหมครับน้อง ก็จะมีแต่พลังงานของ มวล4กิโลกรัม ก็มีพลังงานจลน์ของมวล4กิโลกรัมแล้วก็6กิโลกรัมใช่ป่ะครับแล้วก็พลังงาน ศักย์สปริง ก็คือ EP นะครับ พลังงานหลังเนี่ยก็เป็น EK บวกด้วย EP เช่นเดียวกัน พลังงานก่อนเนี่ยครับก็เป็น1ส่วน2 m1 u1 กำลัง2บวก1ส่วน2 m2 u2 กำลัง2แต่สปริงมันยังไม่เกิดการยุบตัวลงไปใช่ป่ะ EP สปริงจึงเป็น0เท่ากับ EK ก็คือ1ส่วน2แต่มันเคลื่อนที่ติดกันไปใช่ป่ะครับก็คือ m1 บวก m2 v กำลัง2บวกพลังงานศักย์สปริงก็คือ1ส่วน2 ks กำลัง2ใช่ป่ะ ก็แทนค่าครับ1ส่วน2ตัดหมด m1 เป็นเท่าไหร่เป็น4 u1 เป็นเท่าไหร่ครับเป็น5เมตรต่อวินาที m2 เป็น6 แล้วก็ u 2เป็น2 m 1บวก m 2เป็น4บวก6ใช่ป่ะครับ ก็เป็น10 v 2กำลัง2ก็เป็น 3.2 กำลัง2บวก k k คือ 8,640 แล้วคูณด้วย s กำลัง2 s ก็คือค่าที่เราต้องการใช่ไหมครับ ก็คือระยะที่สปริงหดตัวลงไป4 5 20 20คูณ5ได้100 6 2 12 12 2 24 3.2คูณ 3.2 ครับ ก็ตั้งคูณดู 3.2 คูณ 3.2 ก็ได้ 10.24 100คูณบวก24ได้124ครับ 10.24 คูณ 10 ได้ 102.4 บวกด้วย 8,640 s กำลังสองย้าย 102.4 มาลบครับ 924 ตั้ง ลบด้วย 102.4 ก็ได้ 21.6 ใช่ไหมครับ เท่ากับ 8,640 s กำลังสอง s กำลังสองก็เท่ากับ 21.6 หารด้วย 8,640 นั่นเอง s ก็เท่ากับ r s ก็เท่ากับ root 21.6 หารด้วย 8,640 นั่นเอง ซึ่งไอ้ 21.6 หารด้วย 8,640 เนี่ย มันเท่ากับ 0.0025 เนาะ s จึงได้ออกมาเป็น 0.05 นั่นเอง หน่วยเป็นเมตรนะครับ ตรงนี้ก็คือคำตอบครับ ก็ ก็ข้อนี้นะครับก็เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยนะ ก็ เราลองวาดรูปดูก่อน แล้วก็ลอง พิจารณาครับว่าการเคลื่อนที่จะเป็นยังไงก่อนและหลังการชน จะเห็นได้ว่าเราต้องหาความเร็วหลังการชนมาก่อน ก็คือได้ 3.2 เมตรต่อวินาที สปริงเนี่ยมันก็เคลื่อนที่มาไอ มวล 4 กิโลกรัมเนี่ยก็เคลื่อนที่มาเรื่อยๆใช่ป่ะครับ เราก็มาชนกับสปริง แล้วก็ สปริงก็ ยุบลงไปเรื่อยๆ ยุบลงยุบลงไปเรื่อยๆ และก่อนที่มวล 4 และมวล 6 เนี่ยจะเคลื่อนที่ติดติดติดกันไปด้วยความเร็ว 3.2 เมตรต่อวินาที ก็ได้ออกมาครับว่าเป็น คำตอบคือ s เท่ากับ 0.05 เมตร หรือ สปริงหดไปสั้นที่สุด 5 เซนติเมตรนั่นเอง หรือ 0.05 เมตร นั่นเองครับ ก็ตอบ ดังนี้ครับ มาดูข้อต่อไป